ครับมื้อนี้สิพามาอัปเดตโคกหนองนาเนาะ บ้านสวนหลังจากเฮ็ดมาได้ประมาณปีหนึ่งครับพี่น้อง ด้านหลังนี่ก็สิเป็นสระน้อย เอารถส้มดันเอา รถไถส้ม เริ่มจากลงไผ่กิมซุงเนาะ ช่วงก่อนหน้าฝน ลงก่อนหน้าฝนจะมาครับ เป็นกิ่งตอน กิ่งตอนประมาณหนึ่งฟุต ลงไว้อยู่หลังคันแท่นานี่ หลังคูสระ ก็ติดดีแล้วครับช่วงนี้ สูง สูงประมาณสองเมตรแล้ว พวกนี้ก็กิ่งตอน ออกแล้ว นี่ครับ <coughs> สูงดีนี่ ฝรั่งกิมจู ม่วง ม่วงครับ ฮอยงัวกิน เพิ่งแตกออกใหม่ นี่พร้าวน้ำหอมครับ นาว กับบักพร้าว นี่เป็นกล้วยเนาะ กล้วยบ้านเราแหละ กล้วยธรรมดา พาย่างไปเบิ่งข้างหน้ามีหยังแหน่ เถียงนาก็ยังบ่ทันแล้วอยู่นี่ เทพื้นยังบ่ทันเสร็จอยู่ เทเอง กล้วยก็เอามาปลูกก่อนหน้าฝนนะครับ ตอนนี้มกราแล้วครับ หลังจากปีใหม่แล้ว อัปเดตให้เบิ่ง มื้อนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด มกรา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ครับ <coughs> อันนี้ก็ น้ำดอกไม้ กิ่งตอน ห้อยเอียงๆแน่เดือนก่อนงัวมากิน เลยเอาเสามาล้อม ก็เลย ฟื้นขึ้นมาแน่อันนี้ที่เอามาพร้อมกัน เขียวต้นนี้ งาม อันที่ห่อไว้นี่ก็ ต้นตะกบครับ ห่อไว้เพราะว่า หน้าแล้งแมงมันสิมากินใบ แล้วมันสิบ่ได้ร่ม ถ้าบ่ห่อ อีกต้นหนึ่ง ห่อใบมันใบมันอ่อนแมงมัก <coughs> รอบข้างนี่ก็ปลูกบักพร้าวน้ำหอม เอามาลงช่วงหน้าฝนนะครับ ลูกประมาณแบบ แตกออกมาประมาณคืบหนึ่งนะครับ ใบมัน ตอนนี้ก็สูงประมาณหกสิบเจ็ดสิบเซน ตะกบนี่เกิดเอง ไหลมาเรื่อยๆครับ เถียงนาน้อย หลังๆนี่สิต้นใหญ่ ต้นใหญ่กว่าข้างหน้าสงสัยมันถืกกับดิน แถวนี้ นี่ก็เป็นกล้วย น้ำหอมกล้วยหอม บ่เป็นตา ใหญ่ ครับก็มาจบคลิปไปประมาณแค่นี้เนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เออเดี๋ยวอีกนิดนึงครับ ยังเหลือข่าอยู่ ข่าเนี่ยเอามาลงช่วงวิดฝนเนาะวิดฝนแล้วเอามาลงเลย เพิ่งจะแตกเนี่ย ขึ้นมา ข่า ข่าอยู่ในนี่ครับ เขาขึ้นมาเอง บรรยากาศรอบๆนี่ก็ มีแต่ไร่นาล่ะครับ ถ้ารอบักพร้าวใหญ่จักหน่อย ปีสองปีสามปีก็สิเป็นแนว กันลมแหน่จักหน่อย วิว ประมาณนี้ล่ะครับ พื้นที่ตรงเถียงนานี่ก็ โซนที่เฮ็ด ใหม่นี่ก็เป็น ไร่นาล่ะครับ แต่ก่อน เอาดินเข้าแปดสิบรถ ถมขึ้น แต่ก่อนก็เป็นไร่นาแบบข้างข้างเลยครับ ต่ำต่ำแบบนั้น ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ครับ เถียงนาก็ยังบ่แล้วดีครับ ขอบคุณที่รับชม